โรงเรียนทุ่งธาตุท่าลี่ดอนกลางสามัคคี เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองคายเขต 2 ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่ 1 บ้านท่าลี่ ตำบลชุมช้าง อำเภอพลพิสัย จังหวัดหนองคาย ปัจจุบันเปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 116 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 13 คน โดยมีนายประดิษฐ์ จัดโสภา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนทุ่งธาตุท่าลี่ดอนกลางสามัคคี โรงเรียนและอาคารเรียนโดยรอบมีความสะอาด ร่มรื่นสวยงาม เป็นร่มเงาธรรมชาติ บรรยากาศอบอุ่นเหมือนบ้าน ครูรักนักเรียนเสมือนลูกหลานตัวเอง มุ่งพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียน ให้มีคุณธรรม จริยธรรม ตามกรอบวิสัยทัศน์ โรงเรียนคุณธรรม คนดี ทำดี ตามวิถีทำดี โรงเรียนได้วิเคราะห์คุณธรรมอัตลักษณ์ได้ดังนี้ รับผิดชอบ พอเพียง กตัญญู โรงเรียนได้ดำเนินงานตามเกณฑ์การประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว ดังนี้ ตัวชี้วัดที่ 1 โรงเรียนสมัครเข้ารับการยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว ตัวชี้วัดที่ 2 รายงานผลการจัดกิจกรรมการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐพร้อมด้วยเอกสารประกอบระดับ 3 ดาว ตัวชี้วัดที่ 3 มีการดำเนินการยกระดับโดยจัดกิจกรรมในระดับ 2 ดาว ครบทุกข้อ ตัวชี้วัดที่ 4 โรงเรียนมีนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีที่ผ่านการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนใช้ททโมเดลในการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรม คือ ทำดี ทำทันที ทำเป็นปัจจุบัน ทำเป็นนิสัย ทำเป็นทีม ทำร่วมกับเครือข่าย ทำเป็นระบบสารสนเทศ โดยหลักธรรมะ หลักธรรมาภิบาล พื้นฐานความเป็นธรรมชาติ และความเป็นปกติธรรมดา ตัวชี้วัดที่ 5 โรงเรียนมีแผนภูมิการดำเนินงานด้านคุณธรรม มีการนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลการดำเนินงาน โรงเรียนคุณธรรมสพฐ และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาด้านคุณธรรม ตัวชี้วัดที่ 6 โรงเรียนมีการจัดทำเอกสารเผยแพร่ เช่น แผ่นพับ วารสารหนังสือ และอื่นๆ โรงเรียนได้มีการเผยแพร่กิจกรรม การดำเนินงานเกี่ยวกับการจัดกิจกรรม คุณธรรมของโรงเรียนในหลากหลายช่องทาง เพื่อให้เกิดความสะดวกแก่ผู้ที่สนใจ ทั้งวารสารประชาสัมพันธ์ เว็บไซต์ Facebook และกลุ่มไลน์เครือข่ายผู้ปกครอง ตัวชี้วัดที่ 7 โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน โดยได้ลงนามบันทึกข้อตกลงในการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพจำนวน 10 โรงเรียน มีการศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ พร้อมทั้งเข้าร่วมค่ายอบรมคุณธรรม จริยธรรมกับโรงเรียนบ้านผือ ตัวชี้วัดที่ 8 โรงเรียนจัดกิจกรรมพัฒนาผู้นำเยาวชนในด้านคุณธรรม โดยนักเรียนได้ผ่านการอบรมในโครงการ พัฒนาความรู้ทางวิชาการ พัฒนาครู และนักเรียนแกนนำยุวชนคนคุณธรรม พร้อมทั้งเข้าร่วมแกนนำค่ายเยาวชน คนดีของแผ่นดิน หัวใจสตรอง ในการขับเคลื่อนโครงการหลักสูตรด้านทุจริต พร้อมทั้งมีการจัดค่ายพัฒนาคุณธรรม จริยธรรมนักเรียน คนดี ทำดี ตามวิถีทำดี ตัวชี้วัดที่ 9 โครงงานคุณธรรมเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นได้ โดยโรงเรียนมีโครงงานและกิจกรรมคุณธรรม จากปัญหาที่อยากแก้ ความดีที่อยากทำ ที่สามารถเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นได้ ดังนี้ 1. ด้านความรับผิดชอบ รองเท้าเด็กดี วางถูกที่มีระเบียบ สภาพแวดล้อมสวยด้วยมือเรา ห้องเรียนสะอาด บรรยากาศน่าเรียนรู้ เชิดชูความรับผิดชอบ เด็กดี แต่งกายงาม 2. ด้านความพอเพียง ข้าวโพดจ๋า พาหนูเริงร่า ตัวไปไฟดับ และ 3. ด้านความกตัญญู ไหว้สวย รวยเสน่ห์ เด็กดีวิถีพุทธ วิถีคุณธรรม ตัวชี้วัดที่ 10 นักเรียนเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีในการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม ตัวชี้วัดที่ 11 นักเรียนได้รับรางวัลคุณธรรมในระดับต่างๆ โดยนักเรียนมีจิตอาสา นักเรียนมีผลการเรียนดี การประกวดโครงงานระดับห้องเรียน มอบเกียรติบัตรวันไหว้ครู ตัวชี้วัดที่ 12 ครูมีผลงานและนำผลงานจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ตัวชี้วัดที่ 13 ครูมีการสร้างเครือข่ายในด้านคุณธรรมกับโรงเรียนอื่น ตัวชี้วัดที่ 14 โรงเรียนมีการประเมินและสรุปผลการดำเนินงานตามโครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรม ตัวชี้วัดที่ 15 กลุ่ม ชุมชน ชมรมของนักเรียน ปฏิบัติกิจกรรม ขยายผล แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ด้านคุณธรรม ระหว่างโรงเรียน ตัวชี้วัดที่ 16 นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ไม่น้อยกว่าร้อยละ 80 ของนักเรียนทั้งหมด โรงเรียนทุ่งธาตุท่าลี่ดอนกลางสามัคคี มีความมุ่งมั่น มุ่งหวังที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เพื่อให้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์พร้อม เป็นแหล่งพัฒนาคุณธรรม นำความรู้เสริมสร้างนักเรียน บุคลากร และชุมชน ให้เป็นบุคคลที่ดี นำไปสู่สังคมที่ดีที่ประเทศชาติต้องการ คนดี ทำดี ตามวิถีทำดี